วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dragon Raja นะ อาชีพที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็จะเป็น Assassin ที่ผมได้ลองเล่นไปประมาณ ห้า วันเนี่ย ผมก็ได้เติมเกมนี้ไปประมาณ สามสิบสี่ บาทเองนะ ออฟของอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นออฟกากๆเลยนะ ที่จะเน้นโจมตีเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นโจมเวท โจมไฟ โจมธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมนะ ยกเว้นฟิสิกส์หรือกายนั่นเอง เพราะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีเวทหมดเลยนะ เรามาดูข้อมูลตัวละครกัน เป็นไงทุกคน พลังมีแค่ สามหมื่นสองพัน เอง โอ้โห ใส่ฟรีชัดๆ แล้วก็แกนเนี่ย ผมจะใส่ไฟเก้านะ แล้วก็จะเป็นน้ำสอง แล้วก็ลมห้า ที่ไฟใส่ไฟเก้าเนี่ย อยากให้มันโจมตีแรงๆเลยจากที่ดูกันมาเนี่ย ของนี่ปกติมากเลย ธรรมดามากเลย ทำยังไงในเมื่อของนี่เราสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้เลย พลังต่างกันเลย ไปชมกัน วันนี้ผมจะลงเป็น สามสิบต่อสามสิบ นะ สำหรับเทคนิคที่ผมจะเล่นวันนี้เนี่ย จะเป็นเหมือน carry นะครับ ที่จะอยู่ข้างหลังคอยทำ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วถ้าสมมติตอนเราทำ damage อยู่เนี่ย ถ้ามีฝ่ายตรงข้ามมาล้วงเราทำ damage ใส่เราตอนที่เรากำลังโจมตีอยู่ ให้เรากดใช้ skill เนี่ย เพื่อเป็นการหลบการโจมตีออกมา แล้วก็ออกมาหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆครับ ให้เขาช่วยตี เราคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้ว สองตัว คอย dash คอยหลบดีๆครับเข้ามีเข้ามีออกดูจังหวะดีๆสำหรับอาชีพ Assassin เนี่ย ผมมองว่าไม่ธรรมดานะครับ ที่เขาจะเปาะโดนตีหนักเนี่ย แต่มันก็แลกมาด้วย damage ที่รุนแรงนะครับ สำหรับเทคนิคนี้มันไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้สำหรับ Assassin อย่างเดียวนะ เอาไว้ใช้สำหรับ Dancer หรือว่าตัวปืนก็ได้นะ ด้วยอาชีพของเขาเนี่ย จะโดนการทำ damage นี่แรงมากเลย เราต้องคอยหลบดีๆ แล้วก็ จะมี skill ที่จะเปลี่ยนเป็นร่างเงาครับ ใช่ นั่นแหละ จะทำให้เราทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง จากทำ damage จากอีก skill นึงอีกฝั่งนึงหมด แล้วก็ เปลี่ยนไปใช้ร่างเงาทำ ก็คอยหลบ ต้องคอยหลบดีๆครับ คอยหลบบ่อยๆ ต้องมีเทคนิคนิดนึง เห็นไหม ถ้าโดนโดนลุมขนาดนี้ยังไงก็ไม่รอด ถึงต้องหลบบ่อยๆไง แล้วก็ตอนเราไปทำ damage มันจะมีศัตรูที่เขาปล่อย skill อย่างนี้ อย่างนี้ เราออกมา แล้วก็นี้เราหนีออกมา ออกห่างๆ ที่หนีออกมาเพราะเราตัวบางมาก แถมฟรีด้วย โอ้โห ต้องหลบดีๆเลย ผมก็ไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งอะไรนะ แค่อยากมาแชร์กัน มีเทคนิคอะไรก็มาบอกกัน เพราะว่าผมเห็นบางคนกด auto เลยอะ ไม่ได้กดใช้บังคับเอา อย่างนั้นมันไม่ไหวนะครับ อืม สู้คนที่เขา กดมือเอาไม่ได้หรอก จากที่ผมลองเล่นเกมนี้ดูนะ สายฟรีเล่นได้นะครับ แบบไม่ได้ตามสายเติมมากเลย ใช่ มันมีกิจกรรมมีอะไรมากมายเลย ให้ทำเยอะแยะไปหมดเลย ต้องคอยดูครับ สำหรับสายฟรีอย่างเราก็คอยทำ quest อะไรนะ quest ลับ quest อะไรนั่นแหละ ผมอาจจะพูด ไม่ค่อยชัดนะ แบบวกๆวนๆ พูดเบา พูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ต่อไปผมพยายามทำให้มันดีขึ้นนะ คลิปนี้ ดูอาจจะแบบดูกระตุก ดูแบบ อืม ไม่ค่อย ถูกใจเลยเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ การทำครั้งแรกเลยครับ ต้องลองทำเลย ก็ลองทำในโทรศัพท์มือถือด้วยครับ ตัดในแอป KineMaster เลย ถ้ายังไงก็ ฝากติดตาม มีอะไรติชมก็เป็นไว้ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับใครที่ อยากรู้การเล่นอาชีพต่างๆนะครับ เทคนิค ต่างๆ แกนใส่ยังไง อะไรยังไง ก็ติดตามช anel นี้ไว้ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะครับ เพราะผมก็ไปดูเขามาเหมือนกัน ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่รู้นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ